คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณปุญญดาผู้สุโชติพัฒน์ศรัทธาของคุณหทัยรัตน์แป้นไทยศรัทธาของคุณพัชรินทร์เลอกิจกุลและศรัทธาของคุณธนบุญสิริโพนทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามทางที่พระเจ้าได้ตรัสว่าสัพพะทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณปุญญดาผู้สุโชติพัฒน์ให้คุณหทัยรัตน์แป้นไทยให้คุณพัชรินทร์เลอกิจกุลและให้คุณธนบุญสิริโพนทองทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับ และก็คืนนี้ได้เวลาเรียนธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
ปัญหาของพระนาคเสนไม่ได้ต้องเป็น ขออภัยคนอื่นแก้ไขปัญหาของพระยามิลินไม่ได้ ต้องเป็นพระนาคเสนเท่านั้น เพราะเหตุว่าอดีตพระยามิลินก็คือเป็นสามเณร พระนาคเสนอดีตก็คือ อาจารย์ ผู้แตกฉานผู้ได้อภิญญา เอาวันหนึ่ง โอ้จะไม่เล่าก็เล่าอีกแล้ว เล่าสักหน่อยก็แล้วกันนะ เออ วันหนึ่งอาจารย์พร้อมลูกศิษย์วัดทั้งหมด และสามเณร ช่วยกันกวาดลานวัด กวาดกองกองกองไว้หน้าที่ขนเอาไป ทิ้งก็คือสามเณร คนอื่นเขาขนกันหมดสามเณรนั่งดูเฉย เณรขนไปดิ เฉย เณรขนไปหน่อยสิเฉยพอครั้งที่สามโปกเณรขนเดี๋ยวนี้ร้องไห้โฮเลย ขนไปร้องไห้ไปขนเสร็จสับแล้วก็ไปอาบน้ำสามเณรเห็นกระสือคลื่นกระแสคลื่นมากมาย อ่าริมแม่น้ำริมมหาสมุทรนี้ เห็นคลื่นวิ่งตามตามกันมา เกิดชาติหน้าขอให้เรามีปัญญาดังคลื่นในมหาสมุทร โอ้โหมากมาย คิด คิดอะไรก็อาจารย์แล้ว มีปัญญามากตีหัวเราได้ <laughs> ถ้าเรามีปัญญามากเราคงไม่โดนถูกตีหัว ขอให้เรามีปัญญามากดังคลื่นในมหาสมุทร อาจารย์นะ นะ อาจารย์เนี่ยได้ยินเสียงสามเณรตั้งจิตอธิษฐานเพราะมีอภิญญา แต่รู้เลยว่าสามเณรเนี่ยคิดคิดล้างครู เอออาจารย์ก็ตั้งจิตอธิษฐาน อธิษฐานว่าเกิดชาติใดภพใดขอให้เรามีปัญญาเหมือนฝั่งรับคลื่นได้ไม่มีการ จบ ฝั่งกับคลื่นใครมีใครใครใครมากกว่ากัน อ๋อเนนะมีปัญญาคิดว่าเราต้องมีปัญญาให้มากดังคลื่น อาจารย์บอกเราต้องมีปัญญาเหมือนฝั่งที่รับคลื่นได้หมด นี่ฮะ พอสิ้นชีวิตแล้ว ต่างก็ไปเกิดเป็นเทวดา แต่ว่าสามเณร มีบุญล่วงลับมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก่อน ก็มาเกิดเป็นพระยามิลิน มีปัญญามาก อ่ามีปัญญามาก แล้วก็ชอบถามปัญหาแก่พระสงฆ์องค์เจ้า ไปถามพระที่ไหนพระสู้ไม่ไหวอ้าวพระเจ้าแผ่นดินถามพระตอบไม่ได้แล้วท่านบวชทำไม ตอบไปแล้วท่านบวชทำไมพระหนีหมดครับ รู้พระยามิลินมาวันนี้พระหนีหมดแล้ว พระอรหันต์ก็ต้องหนีครับทำไมพระอรหันต์หนีพระยามิลิน เพราะท่านรู้ว่า บารมีเราเนี่ยปราบพระยามิลินไม่ได้ ต้องหนีเพื่อไม่ให้พระยามิลินเกิดบาป การหนีเขาเพื่อไม่ให้เขาทำบาป ไม่ใช่หนีเพราะแพ้ เพราะถ้าหากว่าตอบพระยามิลินไม่ได้โทสะพระยามิลินก็เกิด นั้นการโกรธพระอรหันต์นี่บาปมากไหมฮะโอ้โห เพราะนั้น พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยพอรู้ว่าพระยามิลินมาท่านรู้ ไม่มีใครปราบพระยามิลินได้ และถ้าอยู่โต้กันกับพระยามิลิน พระยามิลินก็ต้องโกรธ เพราะคำตอบจะไม่ตรงอัธยาศัย คำตอบที่ตรงอัธยาศัยได้ มีนาคเสน นาคเสนตอนนี้เป็นเทวดาเป็นเทพบุตร อรหันต์ประชุมกันนับหมื่นฮะ เพื่อที่จะหาทางแก้ไขพระ <coughs> เดือดร้อน เดือดร้อน <coughs> เดือดร้อนจริงๆไหม เดี๋ยวแก้ไขปัญหาเดือดร้อน เดือดร้อนก็จะกินน้ำร้อน ถึงจะหายร้อน <coughs> อ่ะ ตกลงอรหันต์ต้องหนี พระยามิลินเพื่อ ไม่ให้พระยามิลินโกรธ แล้วก็เกิดบาป เพราะคำตอบของอรหันต์ทั้งหมดนั้นน่ะจะไม่ถูกอัธยาศัยพระยามิลิน คำตอบของพระอรหันต์ทั้งหมดนั้นไม่ได้อยู่ในฐานะเหมือนฝั่งรับคลื่นได้ คำถามของพระยามิลินจะมากที่สุด ฉะนั้นคำตอบไม่ได้เป็นคู่กันเขาเรียกว่าไม่ใช่คู่เรียกคู่อะไรคู่ปรับ ก็จะปรับกันไม่ได้ อรหันต์ประชุมกันเป็นหมื่น ลงมติผู้ที่จะ ปราบ ทิฏฐิมานะของพระยามิลินได้นั้นมีผู้เดียวคือผู้ที่เคยเป็นอาจารย์ของสามเณร อาจารย์ของสามเณรตอนนี้ชื่อว่านาคเสนเทพบุตร สามเณรอดีตชาติก็คือพระยามิลิน นะฮะ อ้าวพระยามิลินเขาอดีตชาติคือสามเณรจะกลับกันเพราะนั้นพระอรหันต์จึง ขึ้นไป เป็นหมื่นเหมือนกันนะฮะ ไปดาวดึงส์ไม่ใช่ไปองค์นี้นะฮะไปเป็นหมื่น ท้าวสักกะเทวราชตกพระทัยมากเลยพระอรหันต์มาทำไมมากมายช่วยใจ อ่าตัวแทนเจรจาก็คือ มาขอให้ ช่วย อ่าช่วยพาพบพระนาคเสนเทพบุตร ท้าวสักกะเทวราชก็โหเรื่องแค่นี้พระคุณเจ้า ไม่ต้องถึงกับมาเราเพียงปรารภข้าพุทธเจ้าก็จะไปหาทันที ค่ะไม่ได้ต้องขอเจรจากับนาคเสนเทพบุตรเอง ตกลงพาไปครับ นาคเสนเทพบุตรพบท้าวสกาเทวราช ท้าวสกาเทวราชกอดเหมือนพ่อกับลูก ปรับ ถามสุขทุกข์แล้ว บอกพระอรหันต์ทั้งหมดมาเพื่อให้ลูกได้ช่วย ให้ช่วยทำอะไร ให้ช่วยไปเกิดอยู่ในมนุษย์เพื่อที่จะปราบทิฏฐิของ พญามิลิน โอ้ข้าพเจ้ารับไม่ได้เพราะตั้งใจแล้วจะเกิดในชั้นสูงสูงขึ้นไปจะไม่กลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกถึงมากไปด้วยความเห็นแก่ตัว พระอรหันต์พูดตัวแทน ท่านได้เป็นเทพบุตร เพราะพระพุทธศาสนา ตอนนี้ พระอริยสงฆ์เดือดร้อน ท่านจะทิ้งพระพุทธศาสนาซะแล้วเหรอ เห็นไหมฮะ ได้มาเป็นเทพบุตรเพราะพระพุทธศาสนา ตอนนี้พระพุทธศาสนาท่านจะทิ้งพุทธศาสนาซะแล้วหรือ เป็นไงครับปฏิเสธไม่ได้เลย รับ ตกลงจะ ไปทำงานใช้หนี้พระพุทธศาสนาใช้หนี้คำสอนของพระพุทธเจ้า นะ รับปากทันที แล้วก็อรหันต์ทั้งหมดก็กลับ นะแล้วในที่สุดท่านก็ มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ นะฮะ ผมก็ไม่เล่านานในที่สุดก็ออกบวช แตกฉานในธรรมะพระวินัย และก็ในที่สุดก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นะปรับ มิจฉาทิฏฐินะปราบมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดความเข้าใจผิดของ พระยามิลินได้ มันมีความตอนหนึ่งที่พระยามิลินถามพระนาคเสนว่า บุญเนี่ยมีไหม มีพระนาคเสนตอบ บาปมันมีไหมมี ผลของบุญมีไหมมี ผลของบาปมีไหมมี แล้วผลของบุญผลของบาปอยู่ที่ไหน พระนาคเสนตอบว่าตอบไม่ได้ พระยามิลินก็บอกถ้างั้นก็ไม่มีมี นะ ไหนท่านลองอุปมาเห็นไหมครับ ผลบุญมีผลบาปมีถามว่าผลบุญผลบาปที่ไหนตอบไม่ได้ ขนาดพระอรหันต์นะ ยังตอบไม่ได้ แล้วทุกวันนี้เคยสังเกตไหม ผลบุญผลของบาปมันก็อยู่ที่จิตใจนั่นแหละโยม อ่ะ พระปัจจุบันนี้ตอบได้ผลบุญผลบาปก็อยู่ที่จิตใจแต่พระอรหันต์นาคเสนบอกพระยามิลินว่าตอบไม่ได้ เป็นไงครับ ใครเก่งกว่ากัน พระปัจจุบันนี่เก่งกว่าพระพระนาคเสนนะใช่ว่าเวลาผมอ่านเนี่ยผมนึกถึงนะว่าเออ ได้ยินนี่คำตอบอะผลบุญผลบาปก็อยู่ที่ใจนี่แหละโยม เออบุญบาปก็ที่ใจนี่แหละผลบุญผลบาปก็ที่ใจเนี่ย แต่พระนาคเสนในฐานะเป็นพระอรหันต์แตกฉานในพระไตรปิฎกตอบพระยามิลินว่าผลบุญผลบาปมี ส่วนผลบุญผลบาปอยู่ที่ไหนตอบไม่ได้ พระยามิลินก็บอกถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีมี ถ้ามีเราอุปมาดู ให้อุปมาดู พระนาคเสนก็ถามพระยามิลินว่ามหาบพิตร มหาบพิตรปลูกต้นมะม่วงขึ้นมาต้นหนึ่ง มหาบพิตรที่ปลูกต้นมะม่วงต้นมะม่วงตัวนี้มีลูกไหมมี มีลูกไหมมีไหนเราบอกสิลูกมะม่วงอยู่ที่ตรงไหน พระยามิลินก็บอกบอกไม่ได้ เอาม่วงตัวนี้ก็ไม่มีลูกสิมี ไอ้มาตรงกันไหมครับ เพะเลย บุญมีไหมมีบาปมีไหมมีผลบุญผลบาปที่ไหนตอบไม่ได้ พระนาคเสนถามพระยามิลินบ้างมะม่วงที่องค์ปลูกเนี่ยมีลูกไหมมีลูกที่ไหนตอบไม่ได้ หายกันไหมฮะ อุปมาข้อนี้ล้างกันเกลี้ยงเลยนะครับพระยาเขาไปพระนาคเสนก็บอกถ้าอย่างนั้น ผลมะม่วงก็ไม่มีไม่มี มี แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าผลมะม่วงมี พยาพยาไม่ดีก็ถามแล้วจะรู้ได้ไงว่าผลบุญผลบาปมีก็เช่นกันนั่นแหละ ผลของบุญผลของบาปมีแต่ว่าไม่รู้อยู่ที่ตอนไหนตอนนี้ ต่อเมื่อผลบุญผลบาปให้ผลจริงจึงรู้ว่านี่คือผลของบุญนี่คือผลของบาป แล้วผลมะม่วงของมหาบพิตรนะจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มันมีผลมะม่วงอยู่ ก็เช่นเดียวกันแหละพระคุณเจ้าต่อเมื่อมะม่วงตอนนี้มันออกผลมาเมื่อไหร่จึงจะรู้ว่านี่คือผลมะม่วงพระคุณเจ้า เข้าใจเลยไหมฮะ ผลบุญจะรู้ว่ามีก็ต้องมันออกผลมา มะม่วงจะรู้ว่ามีก็คือมันออกลูกออกมาถึงจะรู้ว่านี่คือลูกมะม่วง ฉะนั้น เราเคยเก็บเอามาคิดไหมครับว่า เมล็ดมะม่วงเมล็ดหนึ่งเนี่ย เมล็ดมะม่วงเม็ดหนึ่งเนี่ย มันเก็บอะไรไว้ เออ เมล็ดมะม่วงเนี่ยมันเก็บไว้หนึ่งเก็บต้น เก็บกิ่งก้านสาขาดอกใบช่อรวมถึงผลมะม่วงอยู่ในในเมล็ดมะม่วงเม็ดเดียวนะถูกต้องไหมครับ เช่นเดียวกัน บุญที่เราทำเนี่ย มันก็เก็บผลของตัวมันเองไว้ แต่ตอบไม่ได้มันอยู่ที่ตรงไหน นะตอบไม่ได้รู้สึกนะแต่ถ้าเรียนอภิธรรมรู้ครับ เรียนอภิธรรมจะรู้ ว่าผลบุญอยู่ที่ตรงไหนผลบาปอยู่ที่ตรงไหน เพราะอภิธรรมนั้นสามารถที่จะแยกแยะการทำงานของจิต การทำงานของอารมณ์ ตรงนี้ครับ การทำงานของจิตทำงานของอารมณ์นี่ทำงานเกี่ยวข้องกันอย่างไร ตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น ความเป็นมะม่วง จากการทำงานของเมล็ดมะม่วงที่ถูกสะสมไว้เนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรมะม่วง มีพีชะเป็นตัวสะสม พีชะคืออะไรฮะยางเหนียว ที่หลอมอยู่ในเม็ดมะม่วงมากขึ้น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  นั่นคือพีชะ ได้แก่ยางเหนียวที่สะสมสามารถจะสืบทอดเป็นต้นมะม่วงเป็นกิ่งมะม่วงเป็นช่อมะม่วงเป็นลูกมะม่วงได้ แม้กรรม นะฮะ กรรมก็สะสม ในฐานะที่เป็นผลของกรรมในตัวมันเองได้ สะสม โดยการกระทำระหว่างจิตกับอารมณ์ เราไม่ทราบว่ามันสะสมด้วยอย่างไร นั้นเราต้องเรียนกฎแห่งกรรมว่าเจตนาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความต้องการของเจตนาที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เนี่ยมันมีผล นะฮะ เช่น เราอวยพรให้เขา ขอให้เขาอยู่ดีมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้านะ เจตนาสะสมอะไรไหมคะ ความอยู่ดีมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าเก็บไว้ในฐานะเป็นอารมณ์ไม่ใช่เก็บไว้ในฐานะเป็นจิตนะ ฉะนั้นผลของกรรมทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เก็บไว้ที่จิต แต่ถูกเก็บไว้ในฐานะเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ของผลจิตที่จะ ทำหน้าที่ปฏิสนธิในภพใหม่ เป็นอารมณ์ในฐานะที่จะทำหน้าที่ เป็นอารมณ์ของผลจิตนะฮะก็คือมหาวิบาก ที่จะทำหน้าที่ปฏิสนธิในภพใหม่พอปฏิสนธิในภพใหม่ปุ๊บเนี่ยจิตมันจะเหนี่ยวนำอารมณ์ อารมณ์เนี่ยเป็นผู้เหนี่ยวนำจิตจิตก็เหนี่ยวนำอารมณ์เข้าหากัน ฉะนั้นก่อนจิตจะดับ นะฮะอารมณ์ที่จะนำไปสู่ภพใหม่มันเกิดก่อน อารมณ์จึงอยู่ในฐานะ ปุเรชาตปัจจัยมันเกิดก่อน นะ อันการที่เราจะไปเชียงใหม่เชียงใหม่ต้องเกิดก่อนถึงหรือถึงเชียงใหม่ก่อนถึงเกิด เชียงใหม่ต้องเป็นอารมณ์ก่อนนะ เชียงใหม่ต้องเป็นอารมณ์ให้กับจิตเราก่อนครับ และเชียงใหม่เป็นอารมณ์ให้กับจิตปุ๊บเนี่ยจิตมันทำมาที่อยากไปที่นั่นอยากไปที่นั่นเพราะอำนาจเคยสั่งสมเชียงใหม่ไว้ พอถึงโอกาสปุ๊บอารมณ์คือเชียงใหม่เนี่ยจะเหนี่ยวนำให้เราอยากไปอยากไปอยากไป นี่พูดถึงอำนาจของอารมณ์บางทีเราไม่รู้อารมณ์คืออะไรอารมณ์คือสิ่งที่เหนี่ยวนำจิตใจ อารมณ์คือสิ่งที่เหนี่ยวนำจิตใจ วันนี้ทำไมท่านไม่ไปเที่ยว ไม่ไปตากอากาศทำไมไม่ไปที่ศูนย์การค้าทำไมไม่ไปภัตตาคารทำไมไม่ไปอีกหลายๆอย่างทำไมท่านต้องมาที่นี่ เพราะที่นี่เป็นอารมณปัจจัย เป็นอารมณ์ที่เคยสะสมไว้แล้ว มองเห็นแล้วตรองดีแล้วฉะนั้นท่านมาที่นี่เพราะอำนาจของอารมณ์เหนี่ยวนำจิตใจให้ต้องมา ฉะนั้นวันสุดท้ายของการตายมันจะมีอารมณ์เหนี่ยวนำจิตใจไปสู่การเกิดครับ จะมีอารมณ์เหนี่ยวนำจิตใจไปสู่การเกิด วิถีสุดท้ายที่มีการตายเขาเรียกว่ามรณาสันนวิถี มรณาสันนวิถีเนี่ยจะทำกิจ เสพอารมณ์ นะฮะ จิตจะเกิดได้แค่ห้าขณะเสพอารมณ์ในห้าขณะแต่อารมณ์อาจจะมีทั้งหมด นะฮะ อารมณ์อาจจะมีทั้งหมดที่เป็นชวนะเจ็ดขณะ แต่มีจิตทำหน้าที่ปิดฉากเสพอารมณ์นั้นได้เพียงห้าขณะ กับอีกขณะหนึ่งตรงกับจิตดับแต่อารมณ์จะเหลือหนึ่งขณะจิตพอดี อารมณ์ที่เหลือหนึ่งขณะจิตก็จะเป็นตัวเหนี่ยวนำ จิตที่ทำหน้าที่ไปสนที่เกิดในภพใหม่ ฉะนั้นอารมณ์ตัวนี้จะเป็นปัจฉาชาตปุเรชาตปัจจัยเกิดก่อน เหนี่ยวนำจิตมาเกาะอยู่กับอารมณ์นี้ ฉะนั้นจิตที่ทำหน้าที่ เหนี่ยวนำอารมณ์นะฮะ เนี่ยจะไปเกิดในภพใหม่จึงเป็นอยู่ในฐานะ นะฮะ ปัจฉาชาตปัจจัยเกิดทีหลังปุเรชาตปัจจัยเกิดก่อนเพราะฉะนั้นก็ การเกิดในภพใหม่ของเราเนี่ย อารมณ์ของวิบากที่เคยสะสมไว้ ปรากฏก่อนตาย เหลือหนึ่งขณะ ไปสนที่ก็จับอารมณ์ที่เหลือหนึ่งขณะเกิดในภพใหม่ทันที จะเกิดเป็นอะไร ก็ขึ้นอยู่ตัวเองทำกรรมไว้อดีต ชอบทำกรรมอะไรไว้อารมณ์ที่ตัวเองชอบทำกรรมนั้นว่าก็จะมาคอยตอน ตอนตายอ่ะ ตอนตอนก่อนจะตายอ่ะ เจ็ดขณะนะฮะ เป็นอารมณ์ของชาวนะเจ็ดขณะ มีจิตทำหน้าที่เสพลมเสียห้าขณะ นะเหลืออีกสองขณะ พร้อมกันกับการตายเหลืออีกหนึ่งขณะ เกิดในภพใหม่ทันที ในคำตอบที่ว่าตายแล้วไปไหน ถามง่ายแต่ตอบยาก แต่มันก็มีคำตอบ เพราะการเกิดก็เป็นผลของกรรมการเกี่ยวข้องกับชีวิตหลังจากการเกิดก็เป็นผลของกรรม เป็นผลของกรรม แรกเห็น แรกได้ยินแรกรับกลิ่นแรกรับรสแรกการสัมผัสรวมถึงแรกคิดครั้งแรกเลยเนี่ย นั่นคือ ผลของกรรมครับ ฉะนั้นแรกเห็นกับหลังจากเห็น แรกเห็นเป็นวิบาก หลังจากเห็นเป็นกรรมที่เราเจอกันทุกวันนี้ เพราะมีวิบากเคยเกี่ยวข้องกันจึงต้องเห็นกัน นั่นคือแรกเห็น หลังจากเห็นก็คือมีความรู้สึก เป็นกุศลก็ได้รู้สึกเป็นอกุศลก็ได้นั่นแรกเห็นเนี่ยเป็นวิบากเป็นผลของกรรมหลังจากเห็นเป็นตัวกรรมใหม่ ถ้าเห็นแล้วโกรธก็เป็นโทสะคือกรรมใหม่ เห็นแล้วชอบก็เป็นโลภะหรือเป็นมหากุศลของกรรมใหม่ นั่นชีวิตเกิดมาทำไม ใช้หนี้กรรมเก่านั่นคือเรื่องของวิบากสร้างกรรมใหม่คือนั่นคือหลังจากแรกเห็น หน้าหลังจากเห็นหลังจากได้ยินสร้างกรรมใหม่ต่อ เห็นแล้วโกรธก็เป็น โทสะเป็นอกุศลกรรม เห็นแล้วชอบใจพอใจอยากจะได้ก็เป็นโลภะเป็นอกุศลกรรมเห็นแล้วมีความเมตตามีความปรารถนาดีต่อกันก็เป็นกุศลธรรมมาเป็นกุศลกรรม นี่คือกรรมใหม่ นั้นกรรมใหม่หลังจากเห็นมีทั้งกุศลกรรมและมีทั้งอกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเงื่อนไขต่อกัน เงื่อนไขต่อกันฉะนั้นเบื้องหลังการเกิดของเรา ก็คือเบื้องหลังการทำกรรมเก่า
ท่านผู้ฟังที่เคารพกับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณปุญญดาผู้สุโชติพัฒน์ศรัทธาของคุณหทัยรัตน์แป้นไทยศรัทธาของคุณพัชรินทร์เลอกิจกุลศรัทธาของคุณธนบุญสิริพลทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้เป็นอันว่าเวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่ท่านที่รับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัส
ไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
ดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พา กันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลงอบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก